วันนี้จะมาเล่นปืน เอ ดับเบิลยู คู่กับ สองควงทุกคนจริงๆเล่นปืน เอ ดับเบิลยู แหละส่วนสองควงเป็นปืนเสริมทุกคน ก็พี่ก็ได้คิวไปแปดคิวแล้วทุกคน เพราะ ก่อนหน้านั้นเอามาอัดแล้วแต่พลาดท่าคนเมมเต็มก็เลยต้องอัดใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็เลย แต่ตอนนั้นอะหัวร้อนมากเลยนะทุกคนเพราะว่าทำไมอะเหรอ ไปเล่น Free Fire ธรรมดาเพราะพี่ตั้งใจจะมาเล่นปืน SCAR แต่พี่มาเล่น เอ ดับเบิลยู เพราะว่า เออเข้า Free Fire Max มานะครับ เพราะว่าใน Free Fire ธรรมดาก็มี เอ ดับเบิลยู พี่ก็เลยกะจะมาเล่น Free Fire Max เพื่อเออเพราะว่าเออ เอ ดับเบิลยู เออของฟรีในไฟฟรี Free Fire Max อะพี่คล่องกว่าทุกคนก็เลยมาเล่นนี้แต่แต่พอมาเล่นอันนี้ก็เจอทรงควงอีกทุกคนพี่ก็เลยหัวร้อนมากๆพี่ก็เลยจัดโกรธไป ยิงไปเก้าคิวทุกคนโกรธจัดเลยเนี่ย ไปดิดู เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตายเออเฮ้ยเร็วเร็วเร็วสิบ ลบก่อนทุกคน นี่จ่าคามุยทุกคนโทษทีพี่มือไปไปโดนตัด มีไหม จบเกาะก่อน เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงว่าแล้วมันเหลี่ยมทุกคน กับนี่ดิ นี่ดิเหลี่ยมใช่ไหม เหลี่ยมนักใช่ไหมไอ้พวกนี้ นี่แอคไปหนึ่งทีข้อหาเหลี่ยมนะจ๊ะทีหลังก็อย่าไปเหลี่ยมให้คนอื่นนี่คนอื่นเขาจะ หัวร้อนเอา โอ้เหือ เผลอมือโดนไปกดไลค์อีกโอ้ย นี่ดิ ก็ยิงโอ้โหไปล็อกตัวหลัง สองร้อย damage เอ้าเขาไม่มีเกาะสองร้อย damage อะทุกคน <laughs> สงสัยโดนยิงเกาะแตกไปแล้วมั้ง เออ จะกดเอาไอ้วอ อีก กับมันนี้โกรธมากเลยกับมันนี่ดิ กดเอาไอ้วอก็ไม่ได้กับมันนี่ดิโกรธจัดเลยมานี่ มานี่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  กดจะโดยเจ็บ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  เอื้อเอื้อโดน เอ เค เจาะด้วยนะ อยู่ทุกคน ไอเสื้อบอลใช่ไหมเสื้อบอลขาวเสื้อบอลฟ้ากับมันนี่ดิ จะเอาลูกเอา เอ ดับเบิลยู หรือลูกซองยัดหน้าดิเนี่ย ลูกซองก็จังหวะนี้ โอ้โหมันเล่นบาเลตทุกคนมีมีโคโน่ด้วยแล้วก็มีผู้หญิงที่เหลี่ยมด้วยทุกคน จะเหลี่ยมเอาคิวมาให้ผู้ชายคนนี้แน่ทุกคน เออเอามานี่เอาคิวมานี่ เอาคิวผู้ชายเสื้อฟ้ามาให้มาให้ทุกคน เออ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  ไอ้นี่อีกแล้วเหรอเกลียดขี้หน้ามันนะนะ ตายไม่ใช่คนนี้นะคนที่พี่เกลียดที่พี่บอกว่าเกลียดขี้หน้ามันก็คือผู้หญิงที่เหลี่ยมนั่นแหละ เฮ้ย ใครวะเนี่ย โอ้โห หัวแตกทุกคนเป็นไงล่ะ พอพี่พัฒนาเพิ่มขึ้นแล้วทุกคนไอหมอนี่ใช่ไหม กลับมานี่ดิ สู้ตายทุกคน เป็นไงล่ะ เป็นไงมันจะพี่เลือดจะจะเหลือสามสิบแต่พี่ก็ชนะได้ทุกคน พอพี่ พอพี่ พัฒนาเออพี่เก่งขึ้นแล้วทุกคน หลังจากสมัยก่อนที่โคตรไก่นะครับรู้ป่ะทำไมพี่เออเคยทำรู้ป่ะทำไมพี่ถึงมาเล่นเกมนี้เพราะว่าเออเจ๋เจ๋ชวนเล่นนะคะเป็นพี่สาวของใบเฟิร์นนี่เป็นเพื่อน เป็นคนที่อยู่เนี่ยอยู่เออแต่ก่อน แต่ก่อนนะคะเคยอยู่บ้านเดียวกันเพราะว่า เป็นพี่น้องกันทุกคนแต่คนละแม่กัน คนละพ่อกันทุกคน นั่นแหละ ก็มาเล่นด้วยนะครับ หลังจากนั้นพี่ก็ได้ปืน เอ็ม พี สี่สิบ ชั่วโมงมาตอนนั้นพอมันหายไปเท่านั้นแหละพี่เออบ้าคลั่งจัดไปลบเกมของคุณแม่โดนคุณแม่ดุเลย ว่า เออเพราะเพราะว่าพี่โกรธว่า skin หายไปไหน ทุกคน ก็เลยโดนดุไปหนึ่งที หลังจากนั้นพี่ก็รู้ หลังจากนั้นพี่ก็คุ้นชินกับเออปืนพวกชั่วคราวทุกคน พี่ก็เลยไม่ได้ดุพี่ก็เลยไม่ได้โวยวายเลยทุกเหมือนตั้งแต่ก่อนทุกคนที่ตกใจว่ามันหายไปไหนทุกคน เพราะว่าก็รู้ว่ามันชั่วคราวทุกคน บอกว่าเดี๋ยวนั่นอ่ะเอ้ย อีกไม่นานก็หายไปทุกคน มอบกันมอบกัน เออ ไอผู้หญิงคนนี้อีกแล้วเกลียดขี้หน้ามันนะกับนี่ดิ เอายองสุกเอาซองควงยัดหน้ามาดิ ไหน ไม่มีเหรอ นี่ไหม ไม่มี เอาระเบิดไว้ก่อน เอ้ยเจอคู่รักของมันทุกคน วันนี้มันคู่รักของมันเล่นปืน Desert Eagle ทุกคน ไปเรานอนหมอบเลยทุกคน เล่นเหลี่ยมทุกคนแต่แต่พี่เออตอนแรกกะจะยิงหัวสักหน่อยแต่โดนมันเหลี่ยมก่อนทุกคน พี่ก็เลยที่พี่ไม่ไม่รับเขาเออเป็น ไอ้นี่เหมือนผู้ชายคนนั้นเพราะว่าพี่เด็กอยู่ทุกคนก็เลยไม่สมควรที่จะมีแฟนทุกคนก็เลยไม่รับทุกคนอย่างคนเนี้ย พี่ก็ไม่รับทุกคนเราก็อุ้ย มันย่อทุกคน ไม่รับนะจ๊ะเด็กเด็กเล่นนะจ๊ะแต่เก่งนะ แต่เล่นเก่งนะ เด็กเล่นแต่เก่งเล่นแต่เก่งทุกคนเฮ้ย หลบก่อนหลบก่อนทางควงแน่นอน มันต้องมาชาร์จพี่นั่นไงนั่นไงแต่พี่ตายพี่จะตายเออ มันอัดตัวทุกคน หัวแตก เป็นยังไงล่ะ บอกแล้วว่าเด็กเล่นแต่เก่งนะจ๊ะหัวแตก มันวิ่งขึ้นไปทางบนทุกคน เอ้ยโดนยิงด้านบนทุกคน อ๋อไม่ใช่ด้านล่าง แต่ไอตรงคู่คู่รักที่พี่เกลียดอะมันอยู่ด้านบนทุกคน เห็นแวบๆเมื่อกี้ แต่ตัวเนี้ยขอจัดการตัวนี้ก่อน โอ้ยอยู่นิ่งๆดิ อยู่นิ่งๆดิ นี่เป็นสาเหตุที่ไม่อยู่นิ่งๆนะอัดตัวก็ได้แต่อย่างน้อยก็ตายเพราะเลือดเขาเขาเหลือน้อย ว่าแล้วใครมันด่า เอ้ยตกใจหมดทีหลังอย่าทำให้ฉันตกใจอีก นะจ๊ะไม่งั้นจะโดนแบบนี้ ปุ๊บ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 อย่า เจ็บเจ็บ เจ็บใจอายเหมือนคนกำลังจะตายได้ใจอายติดหัวแต่อยู่อยู่แล้วระยะไกลไม่ตายทุกคน ไม่ตายไม่ตาย อยู่ตรงนี้นี่แหละไม่อยู่ เฮ้ยนั่นมันเล่นระเบิดทุกคนปะเอ้ยดิดไอวอเฮ้ย ตั้งไอวอบ้างอุ้ยนี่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 เอ้ยนี่เอ้ยอย่าอือตาย เราจะเกิดตายเลยทุกคน เฮ้ย อ้า นั่นทุกคนไอคนที่เกลียดนะขึ้นไปละ ที่พี่เกลียดทุกคนแต่ตัวนี้ไม่ใช่เป้าหมายของพี่ก็คือไม่ใช่คนที่พี่เกลียดแต่พี่ก็ฆ่าไปทุกคนเพราะมันคือ ศัตรู เอ้ยเจ็บ มันเจ็บนะฟะ เอ้ยหมอนี่อุ้ย จะขึ้นอยากขึ้นไปด้านบนบ้างโอ้ อยากพี่อยากขึ้นไปด้านบนแล้วดักยิงด้วยเสื้อฟ้าทุกคนพี่ก็เลยไปแกะไปย่อทุกคน โอ้ยเสื้อเสื้อฟ้ามาได้เฮ้ย เอ้ยโอ้โหย่อเลยหมอนี่ ไม่ยอมใครง่ายๆทุกคน มันไปเอาปืนใหม่มาด้วยเออ อะไรวะไออย่าบอกนะไอหมอนั่นยิงอ่ะนั่นไงทุกคน ฮึบทำเองก็ได้ทุกคน นี่ทำเองทุกคน เฮ้ยอย่าเอาระเบิดมา เล่นไม่เลิกก็ คนไอ้ดื้อดื้อจริงๆเล่นไม่เลิกเว้ยกลับมานี่เออ อะไรวะ พี่ไม่ขึ้นแล้วพี่จะดักยิงมันทุกคน ข้อหาตอนที่พี่จะขึ้นแล้วมันยิงทุกคน นี่ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ปัง เอ้าไม่โดน เฮ้ย ไม่ตายเว้ย เฮ้ยเอ้ย โอเค เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เข้ามาชาร์จเลย <laughs> เข้ามาชาร์จเลยดีเข้ามาก็วิ่งเข้ามาก็วิ่งเข้ามาตายอ่ะ โง่เอ้ย อ้าวสมาชิกในในแก๊งหักหลังกันเองแล้ว อะไรวะ ขำว่าสมาชิกในแก๊งหักหลังกันเองแล้ว เอายิงมันโดน เอ้ย โดนยูพี โอเค ต้องสติก่อนทุกคน อย่าเข้ามา โอเคจบจบไปทุกคน เดี๋ยว พึ่งนี้ จบโอเคจบตรงนี้เลยกันโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายไอ้หมอนี่มันเล่นไม่เลิกเว้ยเล่นไม่เลิกเหรอโอเคสำหรับวันนี้พี่คิวไปได้สามสิบเอ็ดคิวนั่นเองวู้ฮู้ก็ขอขอบคุณสำหรับ แปดสิบ แปดสิบผู้ติดตามผู้ติดตามแปดสิบกันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย เออแต่ถามว่าทำไมไม่มีท่าเออเออ ยกมือเออไหว้เหรอเพราะว่าใน Free Fire Max พี่ไม่มีท่าอะไรเลยเนี่ยทุกคน <laughs> เนี่ยไม่มีค่ะมีแต่สัตว์เลี้ยงโรโบ นะครับเพราะว่าพี่ไปเล่นด่านสัตว์เลี้ยงจอมป่วนมา ที่มันให้กระโดดออปปี้อ่ะโอเคจบแล้วนะครับบ๊ายบายอย่าเข้ามา อย่าเข้ามานี่นะฉันหนีแล้วลาก่อน เอือ